สวัสดีครับผม วันนี้เอารถ Moove Honda Moove ครับ Honda Moove รถออโต้คันเล็กนะครับ มาเสนอนะครับวันนี้ ข้อมูลทุกอย่างที่เราให้ไปพูดไปนี้เป็นข้อมูลจริงหมดแน่นอนเลยนะครับ ไม่มี โอเวอร์ไม่มีเสริมแต่งหลอกลวงไม่มีนะครับ ถ้าไม่ จริงตามที่เราพูดเรารับผิดชอบนะครับ เอามาขายคืนได้เลยนะครับ เรามีลงเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ กดดูได้ในคำว่าเพิ่มเติมนะครับ รถ Moove คันนี้จด กันยา59นะครับ เป็นรถบ้านนะครับอันนี้มือที่สองแล้วนะครับไม่ใช่มือเดียวมือที่สอง แต่สภาพก็ยัง สวยๆเลยนะครับ สภาพดีเอาง่ายๆสภาพดีไม่มีล้มไม่มีชนหนัก อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ เครื่องดีสีสวยเลยนะครับคันนี้เนี่ยสีสวย ยังสวยๆใสๆเลยสี รถสองมือแล้วแต่ รักษาดีมากนะครับคันนี้ ชุดสีเดิมนะครับไม่ได้ไปเปลี่ยนใหม่อะไรนะครับชุดสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมนะครับ บางโคนหน้าก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะก็ยังสวยอยู่ ล้อสีส้มนี้ก็มาจากห้างเลยนะครับ ยางหน้าลูกค้า เปลี่ยนมานะครับก็ประมาณ 60-70 70% ได้ครับผม โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับ สีด้านข้างนี่ก็ไม่มีรอยล้มไม่มีอะไรนะครับมีแต่ริ้วรอย ขูดขีดบ้างนิดหน่อย ครับเนี่ยทางด้าน หลังนี่คือสีด้านหลังสติ๊กเกอร์ก็มี รอยนิดๆหน่อยๆนะครับ ท่อเดิม ยางหลังก็ประมาณเนี่ยครับ 70-80% เครื่องก็ยังสวยใสอยู่นะครับก็มีรอย การใช้งานบ้าง เครื่องดี สีสวย ศูนย์ดี ปล่อยมือได้สบายเลยนะครับซื้อไป ป้ายกรุงเทพมหานครนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับภาษีขาด กันยา67ครับ เล่มเขียวชุดโอน ครบหมดเลยคันนี้ ซื้อไปก็พร้อมใช้งานพร้อมโอนได้เลยนะครับ เนี่ยครับชุดหลัง แข้งเครื่องก็ยังใสอยู่นะครับผม โช้คก็ยังดีอยู่โช้คหลัง ส่วนชุดข้างนี้ เม็ดเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับสายพานสภาพยังดีตรวจสอบให้แล้ว 70-80% สายพาน น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้เรียบร้อย เบาะไม่ขาด ได้อยู่นะครับ เบาะนี่ไม่น่าจะเดิมแล้วเขาอาจจะหุ้มมาครั้งหนึ่ง ใต้เบาะสวยครับผมไม่มีสนิม ครับไม่มีช้ำไม่มีแตกนะครับ ชุดสีด้าน ซ้ายก็ สวยนะครับไม่มีริ้วรอยบ้างนะครับถลอกนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ การสตาร์ท พร้อมเลย รุ่นนี้ดีนะครับแบตอ่อนแบตไม่พอก็ สตาร์ทเท้าช่วยได้นะครับ ดีมากครับ ที่วางของก็กว้างนะครับพักเท้ากว้าง สีด้านซ้ายก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ไม่มีรอยล้มอะไรไม่มีนะมีแต่รอยถลอกนิดๆหน่อยๆครับผมเดี๋ยวให้ดูไมค์นะครับ ไมค์นี้ก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ได้มาก็ไมค์เลขนี้เลยนะครับ 23,564 ใช้จริงก็อาจจะมากกว่านี้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า รถมันสภาพดีมาก Idiling Stop ทำงานนะครับเปลี่ยนสวิตช์ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับสวิตช์เดิมมัน เสียแล้วเปลี่ยนให้ใหม่ตอนนี้สมบูรณ์หมดเลยนะครับ ระบบไฟระบบเบรก ระบบ หัวฉีด สมบูรณ์หมดเลยครับผม คันนี้เปิดราคาที่ 26,500 บาทนะครับ ขายได้ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับผม ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมเก็บเงินปลายทาง มาที่ร้านซื้อได้ทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับ รับประกันเครื่องให้1 เดือนนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ 0851185995 ขอบคุณครับ